แล้วก็สุดสัปดาห์นี้ค่ะหยุดยาวเสาร์อาทิตย์นะหลายคนก็ไปเที่ยวพักผ่อน ส่วนเราชาวพุทธค่ะขาดไม่ได้สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องทํานั่นก็คือ,อแวะไปวัดนะคะทําบุญขอพอรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะและถ้าเกิดว่าใครนะคะผ่านไปทางจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็อยากจะให้ไปอลองนะลองแวะไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อหายพระประทับยืนปางเปิดโลกนะคะแกะด้วยไม้มงคลเก่าแก่อายุประมาณ200ปีนะคะแล้วทําไมท่านถึงชื่อหลวงพ่อหายหลายๆท่านอาจจะสงสยัยวันนี้ค่ะทางรายการนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทราบประวัติของหลวง ่อหายที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครกันค่ะความเป็นมาของหลวงพ่อหายของวัดน่วมแห่งนี้ก็คือมีสองผัวเมียคู่หนึ่งจะปลูกบ้านก็เลยอพระเนี่ยมาฝากเอาไว้พออยู่มาสักเดือนหนึ่งสามีก็เกิดป่วยก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้แฟนก็ป่วย อาตอมาก็เลยนึกว่าเอพระที่เขาฝากเอาไว้เนี่ยถ้าถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็น่าจะดีเลยแนะนำไปว่าพระที่ฝากเอาไว้เนี่ยถวายเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา mm. เผื่อบุญกุศลอันนี้จะช่วยสามีที่กำลังจะเข้าห้องไอซียูกำลังจะไปผ่าตัดอยู่เนี่ยเผื mm. ่ออันนี้สองอันนี้อาตอมาก็นั่งพิจารณาดูพระองค์เนี้ยว่า พระอย่างเนี้ยไม่ควรจะอยู่บ้านเพราะว่ามีความเก่าแก่อายุมากไม่เหมาะแล้วก็องค์ก็ใหญ่น่าจะถวายเป็นของพระพุทธศาสนาก็เลยบอกภรรยายว่าให้ถวายพระองค์เนี้ยเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาภรรยาเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องถามสามีเขาก่อนแต่ขณะนั้นนะสามีก็ยังมีสติอยู่เขาก็เลยไปกระซิบข้างหูแล้วสามีก็ก็พยักหน้าเขาก็โทรมาบอกว่าสามี ถวายให้เป็นสมบัติของพระศาสนาระหว่างที่เข็นเข้าห้อง ICU นั่นแหละปรากฏว่าอาการก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนหายเป็นปกติรุ่งเช้าขึ้นมาสามีภรรยาก็นั่งรถมาที่วัดก็มาถวายอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการอัตมาก็เลยตั้งชื่อให้ว่าหลงวงพ่อหายในฐานะที่โยมนะหายจากป่วยไข้จนอาจารย์รักเลขานิเทศ ก็ามาเห็นก้าก็ถามว่าเอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆอาจารย์ก็เล่าความเป็นมาหมอลักก็เลยแนะนำญาติโยมว่าให้มากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายมาอธิษฐานเอาน้ำมนต์ไปดื่มไปกินเผื่อโครคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายจะได้หายนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้คนรู้จักหลวงพ่อหายมากขึ้นนี่คือความเป็นมาคร่าวๆของหลว พ่อหายตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้วก็จะหายป่วยหายไข้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณให้เชื่อการกระทําของเรานั่นแหละสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพรนี่มีประวัติอะไรมาะะหลวงพ่อหายไปขอเรื่องของอะไรอะทุกขลาบ ใช่ไหมเรื่องของโรคไข้เจ็บใช่ไหมฮะขอแล้วหายนะฮะอ่ะสอบถามเพิ่มเติมได้วัดนวมการนนอยู่ที่สมุทรสาครนะ,ะหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ0989949491นะครับค่ะ